ของผัวเพิ่นเองแม่ของผัวเพิ่นเองซึ่งเป็นมิจฉาทิฏฐิเคยมีคุณต่อกัน ไปโปรดเอาหาทุกหลายอย่างวิธี จนว่าปู่น่ะพ่อผัวน่ะปู่กับย่าน่ะยอมรับเอิ้นนางเกสาว่าคุณแม่มันเด้ เอิ้นคุณแม่ตลอดทุกคำเลยหลังจากได้ยิน ได้ธรรมจากพระเจ้าบรรลุโสดา พร้อม <coughs> แหละ เวลาเพิ่นอปทานสิลำพึงไป ถึงเพิ่นว่าเขานิพพานก็สร้างมันทางนี้ เราได้แทนแล้วเราได้คุณแล้วเราได้คุณแล้วนะ ซึ่งเป็นบุตรของเรานะว่าเรา ซึ่งเป็นบุตรของเราปู่กับย่าอยากว่าละ ก็เกิดแบบนั้นแหละ แต่เฮาศึกษาเข้ามาเราขอบมันสิประมวลลงมาเฮา สรุปเพื่อให้เกิดประโยชน์แต่ละขั้นแต่ละตอนใดเบิดนั่นแหละ บ่มีผู้ใดนำมาเว้าดอกอปทานนั่น เฮาสิเอาสิ่งที่ขาดที่เพิ่นบ่เทศเฮาสิเอาสิ่งเหล่านี้ออกมาเว้า หลวงตาเพิ่นก็บ่เว้าคำอปทานเพิ่นบ่เว้า เพิ่นสิเว้นช่องไว้เฮามั้ง <laughs> ทุกองค์ทุกองค์เฮาไล่เบิ่งแล้วนี่ แล้วลูกศิษย์หลวงปู่มั่น183องค์ที่เป็นพระอรหันต์ บ่มีองค์ใดเอานี่มาเทศหรือเพิ่นสิชอบเว้นช่องไว้ให้เฮานะ นอกนั้นโสดาสกิทาคา นับบ่ได้คือกันเด้ บ่ได้รวมแต่ลูกศิษย์คนเด้ลูกศิษย์ผีก็มี <laughs> อยากล่ะ ที่ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น สมกับหลวงปู่ บัวเพิ่น ว่าโรงงานผลิตพระอรหันต์อีหลีเด้ <laughs> โรงงานหลวงปู่มั่น เพิ่นก็ออกจากโรงงานนั่นเลยหลายๆองค์ที่ในปัจจุบันเฮาพอได้ยินชื่อเสียง ออกจากโรงงานใหญ่คือโรงงานภูริทัตโตนั่นน่ะว่าล่ะ ผู้มีปัญญามากเด้ภูริทัตโตจักว่าล่ะ บัดนี้เฮา ในพวกเฮาเอง พยายาม จับเอาใจความ ใส่ใจเจ้าของไว้ในสิ่งที่เฮาทำได้ สิ่งใดเฮาทำบ่ได้เฮาก็เว้นไปซะก่อนบ่แม่นสิเอาทุกถ้อยคำเขาเว้ามาแนวใดก็สิเฮ็ดให้มันไปได้ทุกคำเว้าตามธรรมดาแล้วธรรมะข้อความเดียวคนฟังใน10คน20คน ย่อมมีสติปัญญาแยกย่อยออก คนละเล็กคนละน้อยบ่เสมอกันมีความคิดเห็นบ่เสมอกันฉะนั้นอันใดเจ้าของบ่ทันได้รู้แจ้งในข้อความนี้ก็ปัดไปก่อนเอาเฉพาะเจ้าของรู้แจ้ง คำว่ารู้แจ้งคือเข้าใจในความหมายลึกซึ้ง ถึงความรู้สึกได้เลยว่าล่ะ คำว่าบุญจังสิมันแปลว่าจังใด บุญแปลว่าความสงบเย็นนั่นบ่ล่ะนี่สงบเย็นไม่กังวลไม่เร่าร้อน บัดนี้แยกให้มันออก การทำทานทำอยู่ไสก็ได้ ทำกับคนทำกับสัตว์ได้ทั้งนั้นนี่คือการทำทาน เพื่อให้ไปเกิดผลบุญคือความสงบของเจ้าของเองบุญกับทานคนละอย่างกันทานคือการให้ ช่วยเหลือนั่นนี่ไปแล้วแต่ เป็นสื่อความหมายเข้าสู่คำว่าบุญคือเก่า ทานเฮาสิทานกับสัตว์เดรัจฉานก็ได้เฮาสิทานกับ ซอยสัตว์เดรัจฉานปล่อยนกปล่อยปลาหยังก็แล้วแต่หรือทานกับบุคคลหยังก็แล้วแต่นี่คือทานแต่ ทานให้มันเป็นให้มันเกิดบุญให้ได้ทำความสงบทางจิตใจให้ได้นี่เป็นบุญบัดนี้ทานนะฉันต้องเอาทานขึ้นก้อนหมู่นี่ทาน บุญมีธรรมอยู่หม่องเดียวคือใจจักบ่ บุญที่เกิดทำได้อยู่หม่องเดียวคือใจของเฮาเองส่วนทานทำได้เบิดทุกหม่องทั่วโลก แล้วให้ฟังดีๆทานเฮาไปทานไสก็ได้แต่ว่าบุญที่เกิดเกิดใจเกิดใจตัวเดียวศีลก็เกิดที่ใจเห็นบ่เนกขัมมะก็เกิดที่ใจปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาเกิดที่ใจตัวเดียวนี่คือบ่อรวมของคำว่าบุญคือใจ ส่วนทานนั่น มีทุกที่ แยกให้มันเป็น ถ้าเอาอาหารให้หมด ให้แมงยังก็แล้วแต่ให้ ปูให้ปลายังก็แล้วแต่เถอะเนี่ย ถ้าเฮ็ดเป็นนะคือว่าถ้าเอาอาหารให้ปุ๊บเลย เต็มใจที่จะให้เต็มใจที่จะเฮ็ด เห็นว่าเขา ทุกข์ยากลำบากน่าสงสารนี่จิตมันเกิดเมตตาเกิดไสบ่เกิดในใจของผู้เดียวนี่ เกิดตัวนี้นี่บ่บุญคือใจบ่บาปก็คือใจแต่ว่าการให้ทานการทำบาปได้ทั่วไปหมดเลยคือกัน ฆ่าสัตว์ก็เป็นบาปฆ่าคนก็เป็นบาปเหมือนว่าคนกับสัตว์กันเดียวกันนั่นแหละเรียกว่าแยกก็คือ เป็นบาปคือกัน รังแกสัตว์ หรือให้ทานสัตว์ก็เป็นบาปก็เป็นบุญก็อยู่นำเขาได้คือกันแต่ว่านี่บ่ของมันคือใจของเฮาเอง เฮ็ดให้มันเกิดความสงบเย็นใจได้ ศีลเฮารักษาได้มันก็มาสงบที่ใจเฮาคือเก่าเนี่ยเป็นบุญบ่ล่ะเนกขัมมะเนี่ยคือการมาอบรมสติปัญญาเจ้าของให้รวมอยู่จุดเดียวเอิ้นว่า มาถือบวชก็ได้ถือเบิดนั่นแหละไอ้ที่เฮ็ดให้สงบได้นี่มันก็สงบที่ใจเฮาตัวเดียวบ่คิดฟุ้งซ่าน เว้าแปลให้เข้าใจอีกแบบนึงก็คือว่าความคิดนั่นเองอย่าฟุ้งซ่าน รำคาญหงุดหงิดผู้นั้นผู้นี้บ่พอใจผู้นั้นผู้นี้พอใจผู้นั้นผู้นี้มีเบิดล้วนแต่เป็นบ่อแห่งความกังวลทั้งหมด คำว่าทานเฮ็ดไสก็ได้เฮ็ดกับไผก็ได้ เฮ็ดกับสัตว์ก็ได้เฮ็ดกับคนก็ได้เฮ็ดกับพระก็ได้ แต่ว่าเขตของมันในอานิสงส์มันก็ต่างหากแยกย่อยออกไปได้อย่างเพิ่นว่าทานให้สัตว์เดรัจฉานมีอานิสงส์100เห็นบ่ ทานให้บุคคลทุศีลมีอานิสงส์ 1,000 ผู้มีศีล 10,000 เห็นบ่ผู้มีศีล 10,000 เด้อผู้มีฌานเด้เป็น 100,000 เห็นบ่ ผู้มีฌานเนี่ยแล้วก็พระอริยะโสดาบันขึ้นไปประมาณไม่ได้จนกว่าฮอดพระอรหันต์ฮอดพระพุทธเจ้า นี่คือเขตของมัน แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างสิร่วมอยู่ไสร่วมอยู่ใจของเฮาเองด้วยว่านี้ ถ้าเฮาเฮ็ดทานให้เดรัจฉาน เฮาจะไปว่าเขาต่ำต้อยตีเนี่ย ทำจิตให้มันเสมอภาคระหว่างคนกับพระให้ได้ นี่ตัวนี้เป็นบุญตั้งหากนี่เสมอภาคระหว่างคนกับพระอานิสงส์เอาไว้ภายหลังเสมอภาคบุญก็สงบได้เพราะว่าเฮาทานสัตว์เดรัจฉานได้นี่แล้วก็สงบเย็นแล้วก็ต้องเป็นประโยชน์คือทำประโยชน์คืออุทิศไปให้แก่หมู่เปรตผีจิตวิญญาณทั้งหลายต่างๆก็ได้นะ อันนั้นคือสิ่งลึกลับที่เฮาว่าบ่เห็นแท้มันอยู่นำเฮานั่นแหละ จังว่าเฮ็ดบาปกับสัตว์ก็บาปเห็นบ่ได้คิดได้ว่า บ่บาปสัตว์ต่างๆมาจากไสนี่มดแมงต่างๆที่เฮาเห็น ก็คนคักๆเรื่องนั้นคนที่บ่เชื่อว่าบาปบุญมีนั่นแหละ คนที่บ่เชื่อว่า สวรรค์นรกต่างๆเฮ็ดบุญบ่มีดอกมึงขี้สร้างสูบยามาโลดมึงบ่ได้ขี้มึงอยู่ในโพนปวกพุ่น แบกดินอยู่หั่นน่ะเป็นจังซั่น ถ้าเฮาเข้าใจในความหมาย คำสอนของพระพุทธเจ้าเราเฮาก็น้อมเข้ามาเอาเฉพาะที่เฮาสามารถรู้ได้เข้าใจดีรู้ได้เข้าใจดีถึงใจสงบได้ เฮาก็เอาเฉพาะส่วนที่เฮาเฮ็ดได้ ว่าธรรมะแต่ละอันแต่ละอย่างก็เป็นไปตามระดับสติปัญญาของไผของมัน เพราะว่าเฮาบ่ได้เข้าใจแตกฉานในพระไตรปิฎกมันเลยเทียบบ่ได้ คำสอนต่างๆบ่มีต่ำบ่มีสูงเสมอกันเบิดเพียงแต่ว่าเฮาบ่เคยได้ยินมันก็เลยว่าสูงโพดนั่นว่าล่ะ ถึงเขาเว้าเรื่อง สัญญาเวทยิตานิโรธจังซี่กับพระเขาฌานนั่นเป็นเรื่องของพระอรหันต์เพิ่นพระอนาคาเพิ่น เขาฌานคือเฮานี่แหละนั่งซกมกเม็กธรรมดาคือเฮานี่แหละแต่ว่าเพิ่นอยู่ได้นานซื่อๆเพิ่นอดเพิ่นทนเพิ่นผ่านการฝึกมาแล้ว สิเข้าอยู่ชั้นหนึ่งชั้นสองก็สั่งหูก็ได้ยินอยู่ดีๆนี่แหละ ตาก็เห็นอยู่ดีๆนี่แหละ ย่างไปพุ่นไปพี่เพิ่นก็เข้าของเพิ่นได้เห็นบ่ล่ะ นิ่งอยู่ในอารมณ์เดียวซื่อๆมันบ่ได้มีหยังมากบ่แม่นดับพึบเบิดทุกอันทุกอย่าง สัญญาเวทยิตานิโรธจังซี่เฮาบ่ค่อยได้ยินนั่นบ่ เพิ่นบ่นำสัญญานั่นออกมาปรุงอีกคือความจำต่างๆนานานั่นน่ะเวทยิตนี่เวทะนี่เวทะดับความรู้สึกทางใจได้แล้วนี่สัญญาเวทยิตจังซี่ดับความรู้สึกทางใจบ่มีหักผุ่นสร้างที่อีกแล้วเนี่ยนิโรธเนี่ยมันดับละเท่านั้นล่ะ เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นไป จังซี่ที่จริงมันเป็นของทำนี่นึงคนมันเข้าใจว่าต้องเท่านั้นเท่านี้เพิ่นเข้าเท่านั้นมือเพิ่นเข้าเท่านี้มือ เพิ่นเข้าทั้งที่ย่างไปย่างมากินข้าวเว้าน้ำข้นนี่ได้นั่นคือความชำนาญ ความชำนาญ เลยกลายเป็นว่าโอ้ศัพท์สูงซั่นสิ ผู้ใดได้อนาคามีได้อรหันต์แล้วหังฮู้จักดอกเห็นบ่ล่ะเขาเจ้าก็เฮ็ดไปธรรมดาธรรมดานี่ ฉะนั้นคำว่าทาน เป็นบ่อเกิดของคำว่าบุญทานให้เป็นทานกับสัตว์ก็เกิดบุญได้ทานกับคนก็เกิดบุญได้ทานกับอรหันต์เกิดบุญได้ทานกับสัตว์ก็เกิดบาปได้ทานกับคนก็เกิดบาปได้ทานกับพระอรหันต์ก็เกิดบาปได้เข้าใจบ่ นี่สิเว้าสองอย่างตีคู่กันตลอดให้แยกเอาเอง ทานกับสัตว์ เอ้าสาหมากินแมงได้เลยหรอกเนี่ยเลยบ่น้อมเข้าไปในสิ่งที่เจ้าของเป็นทานจักว่า โยนให้บ่มีความเคารพจักว่าบ่มีความเคารพเจ้าของเองเด้อบ่เคารพผู้อื่นเด้เคารพธรรมเคารพทานเจ้าของเอง โยนให้ จังซี่หรือว่าให้ของที่ต่ำกว่าตนจังซี่ก็มี แต่ถือว่าทานให้พระอรหันต์แล้วนี่ ทานให้พระอรหันต์แล้ว ยังไปท่วงของเพิ่นเข้าใจว่าทานไปแล้วนั่นของกูนั่นเบิ่งดูหาบ่แตะกูเลยเฮ้ยไปได้บาดนี้เป็นบาปบ่วะแน่ก็ยังว่าทานพระอรหันต์ก็บาปได้ถ้าพวกเจ้าไปประมาท ก็คือ ว่าพระราชาองค์นั้น เพิ่นทานให้ขี้เหล้ามันบ่มีทางไปแล้วเนาะ ก็เลยหาผ้ากาสาวพัสตร์นี่แหละมาห่มแล้วหาขอทานกินนำบ้านนำเมืองไป พระราชาองค์นั้นเห็นเกิดความศรัทธาเนี่ยศรัทธาเกิดจากไสเกิดจากเจ้าของนั่นแหละ ก็นำทานซุมื้อซุมื้อบัดนี้ให้เสนาบดีนำไปเบิ่งดู พระเพิ่นนั่นจังไดเสนาบดีก็ ย้าน ฮู้แล้วว่ามันเป็นคนขี้เหล้าไปฮอดปุ๊บมันแก้เสื้อผ้าออกมันก็หาเลือกกินไปแนวดีๆแซ่บๆแล้วอันใดเป็นเงินเป็นทองมันก็เอาไปเที่ยว เห็นว่าล่ะ กลับมาบอกพระราชาเป็นได้พระโอ้ได้แล้วเพิ่นบังเขาไปต้นไม้เพิ่นเหาะไปเด้พระเจ้าข่าวท่าน ดีใจสินี่บุญเห็นบ่ท่านนี่ดีใจแล้วดีใจโอ้เฮาได้ทานกับพระอรหันต์นะ นั่นแหละทานกับขี้เหล้าเมายาก็เป็นบุญเกิดที่ใจเกิดที่ใจเฮาเอง ต่อมาพระราชาตายก็ยกสมบัติต่อไปให้กับเสนาผู้นั้นเสนาผู้นั้นก็บัดนี้พระจริงมาที่พระอรหันต์จริงมาที่พระพัจจีพูดลอยมาแล้ว แต่ภูเขาคันธมาศ มาลงบิณฑบาตนะ ก็เลยเฮ็ดเป็นประเพณีอยากเฮ็ดเป็นประเพณีพระราชาจะต้องรักษาธรรม เฮ็ดไป การเสนาบดีผู้เก่าอีกผู้ใหม่เนี่ยนะผู้เพิ่นแต่งตั้งกันมาไปเบิ่งดูหั่น คือในใจเพิ่นมันขวางไว้แล้วเพราะว่าเพิ่นไปเห็นไว้แล้วว่าผู้นั้นเป็นจังซั่นเพิ่นแม่นบ่ล่ะอันที่ว่าขี้ตัวมา ไปเห็นไว้แล้วขวางเจ้าของไปแล้วกั้นเจ้าของไปแล้ว พูดเสนาอามาตย์ไปอีหลีบัดนี้เพิ่นเข้าไปบังภูมิใหม่แล้วเพิ่นเหาะไปบัดนี้ แล้วล่ะเพิ่นก็เหาะอีหลีบัดมันมาถือกับคำเจ้าของที่ไปเคยอคติไว้แล้วว่าขี้เหล้าเมายาผู้นั้นน่ะเพิ่นเห็นเห็นบ่ เฮ้ยสิได้แมงหยังว่าซั่นภาษาขี้เหล้าเมายา พูดถึงว่าพระราชาองค์กรเห็นบ่ ไปสวรรค์สั่นปรนิมิตวสวัตติเบิ่งดูแล้วน่ะนี่บุญมันเกิดขนาดนั้น แต่ว่าพระราชาองค์นี้ตายบัดนี้ ลงนรก มันสิได้แมงหยังคือเขาคิดในใจอย่างว่าภาษาท่านขี้เหล้าเมายาซั่นกูก็เฮ็ดไปจังซั่นแหละมึงดูกูก็เฮ็ดไปจังซั่นแหละหมายถึงว่าเฮ็ดเป็นประเพณีซื่อๆในการ สืบต่อว่าหากผู้ใดเป็นพระราชามาแล้วก็ให้เฮ็ดจังซี่เด้อบ้านเมืองจังซี่อยู่ดีซื่อๆตายแล้วเสือกลงนรก ทั้งว่ามันความต่างกันอยู่ไส บุญอยู่ใจเฮาเนาะ นี่แหละบุญเฮ็ดได้หม่องเดียวคือใจทานเฮ็ดได้เบิดทุกหม่อง เฮ็ดกับสัตว์ก็เป็นบุญเฮ็ดกับคนก็เป็นบุญ นี่แหละความต่าง แต่ว่าให้ทุกคน ค่อยๆฟังไปเรื่อยๆค่อยๆเทียบเอาเรื่อยๆบ่บุญอยู่มีอยู่บ่เดียวก็คือใจบ่บาปก็มีอยู่บ่เดียวก็คือใจแต่ว่าการให้ทานเฮ็ดได้เบิดซุหม่อง บ่หาแต่เป็น หม่องใดก็ตาม เด้อแล้วก็เฮ็ดได้กับสัตว์ก็ได้บุญเฮ็ดให้ กับคนธรรมดาก็ได้บุญกับผู้มีศีลก็ได้ก็ไล่ขึ้นไปบัดนี้ตีกลับกันบัดนี้ เฮ็ดให้มันบาปก็บาปเฮ็ดให้มันบุญก็บุญขึ้นอยู่ที่ใจเฮาเองเนาะ นั่นแหละจังว่า ให้พวกเฮาฟังดีๆทำความเข้าใจดีๆ เข้าใจบ่ปะ นั่นแหละ มันสิท่านให้พระอรหันต์ก็สร้างไปตำหนิเพิ่นความนั่นความนี้อยู่เฮ้ยเบิ่งเรื่องหันอันนั้นอันนี้ ก็ของก็เป็นบาปเอาเองเนี่ยมันเกิดจากไสล่ะก็เกิดจากความคิด เรื่องสัตว์ว่าเฮ็ด เอา บุญกับบาปอยู่ในใจเฮาเท่านั้นแต่ว่าการทำบุญทำบาปการเฮ็ดให้เกิดบาปเกิดบุญสามารถไปเฮ็ดกับหม่องอื่นได้เบิดแล้วก็เกิดนำเข้ามาคือฆ่าสัตว์จังซี่ ฆ่าสัตว์ บ่เหลือว่าสิจื้อบ่ได้นะมันตีขึ้นมาเบิดนั่นแหละใช่ว่าล่ะ <laughs> มันตีขึ้นมาเบิด ตามมึงฆ่าหมูยักษ์โต จื้อบ่ได้ นั่นแหละจังซั่นแหละแต่ว่าจื้อบ่ได้มันนั่งจื้อได้อยู่ <laughs> จากว่า มันนั่งนับบ่ได้เด้นับ บ่ว่าแต่มึงแทงคอเด้มึงให้ผู้อื่นแทงหรือว่ารวมกันก็สร้างแม่นบ่ล่ะ มึงฆ่าคือเก่าแล้วมึงก็จะได้ไปเกิดไปให้เขาฆ่ากินคือกัน <laughs> มึงต้องทำให้พ้นเลยสิบอกให้ อย่าลืมเลยประมาทบ่ได้เลยพวกนี้คิดว่ามันบ่มีบ่เป็นเวลาจิตสุดท้ายถ้าเฮาบ่ เฮ็ดให้มันคุ้นมันเคยมันชินในการคิดการนึกการทำความรู้สึกให้ถึงความสงบได้หรือถึงพระได้ถึงคำสอนได้นี่ มันก็ไปอันเก่าเร็วๆความสูญเร็วๆเนาะ เห็นบ่สูญทับขึ้นมาโลดสูญวือๆนั่นคือความเคยชิน แต่ว่าความที่ให้ใจเย็นนี่มันบ่ชิน มันเลยหาแนวบ่ได้มีแต่ฟึดฟัดฟึดฟัดเวียงเงียงหัวไปซื่อๆนั่นแหละซกเซกซกเซกไป นั่นแหละมันบ่ชิน พยายาม ที่สิสวดมนต์ดูๆเอาแล้วก็ล่ะยังเฮ็ดบ่ได้ยามนอนมันก็สวดมนต์เนี่ยมันก็ให้แม่มึงสอนทีละนั่นเห็นบ่หั่นหนูหิน มันก็สอนตัวนัตตัตตุตาตานังมันก็ว่าอยู่ คุณแม่คุณแม่มาสอนคุณพ่อสวดมนต์เลยก็ว่าตัวมึงได้คือมันบ่ล่ะ บ่แม่นดอก ครับว่าซั่นบักห่ามึงว่าได้คือมันเด้นั่นล่ะ กูให้ว่าเดี๋ยวนี้มึงเอาอะเลยซั่นเอา นั่นมันว่าซุมื้อเห็นบ่ นั่นแหละมึงไปบอกคุณแม่คุณแม่มาสอนคุณพ่อสวดมนต์แน่เด้อ มึงขี้ไล่คักหลาย มึงสิมาตัวกูได้ติ ได้ครับว่าซั่นบักห่ามึงเอ้ย เห็นว่าหลายนี่มันก็ผิดไว้แห้งล่ะเห็นว่าบ่ได้ก็ว่าบ่ได้ตัวมึงอยากอายไผตัวนี้ <laughs> แม่มันตัวนั้นน่ะ บ่จักว่า <laughs> ก็จั่งซั้นล่ะ นั่นแหละ พยายามดึงเข้ามาแน่ หลายๆ อย่างสิดีขึ้น ในการทำมาหากินอิหยังแล้วแต่ เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรที่อยู่ในกายของเฮาให้ผลปัจจุบันนี่ก็มีอยู่ ถ้าเฮาทำความสงบใจของเฮาได้แล้ว เขาก็ค่อยทยอยออก เครื่องขวางต่างๆ จิตใจต่างๆ ความคิดต่างๆ ก็เริ่มเป็นคนคิดสร้างสรรค์ตั๊ว แล้วมันสิเป็นจั่งซั้น ทีนี้มันบ่ได้สร้างสรรค์อิหยังนั่นแหล้ว มันบ่ทันได้สร้างสรรค์เด้ พยายามหาวิธีให้มันสร้างสรรค์ไปในทางที่ดี จักก็ล่ะ มันอยู่ที่เฮาเฮ็ดเอาเด้ ผู้อื่นเฮ็ดให้บ่ได้ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้ไผได้เด้ นี่เฮาเว้าข้ามไปเลย เอาจุดใหญ่เลย บุญกับบาป พระพุทธเจ้าก็ให้ไผบ่ได้ เพิ่นก็แนะซื่อๆ เพิ่นแนะทางให้ ให้เนยยะ ให้ข้อคิด ให้ความคิดเห็น ให้วิธีทำ นอกนั้นเจ้าก็ไปทำเอาเองเด้ จั่งว่าเฮ็ดเอาเอง มันอยู่ที่เฮา บุญกับบาปนั่นน่ะ อยู่ที่เฮาเอง พยายามเอาซะ มึงอยากอายเฮ็ดหยัง อยากอายบ่ โอ้ย บาดมึงไปสแต็กเหล้ากลางบ้าน หาเรื่องผู้นั้นผู้นี้ บกๆ แวกๆ มึงคือบ่อยากอายซั่น นั่นก็จั่งนั้นแหล้ว มึงก็ไหว้พระอยู่ คนน้อยๆ คนอยู่เฮือนมึงนี่ แต่ตั้งแต่ลูกกับเมียมึงซื่อๆ มึงสิอายหยัง บัดสแต็กเหล้าอยู่ทั่วบ้าน มันคือบ่อายซั่นล่ะ อันเนี้ยเป็นตาอาย ว่าล่ะ จั่งนั้นแหละ นั่นแหละ <laughs> วางออก ยอมรับตั๊ว ยอมรับความจริงนี่จักว่า ฝืนเฮ็ดซะก่อนทีแรกจักว่า ก็ให้เด็กน้อยพาว่า เฮ็ดเป็นคือม่วนๆ ไปซะก่อนทีแรก เฮ็ดไปมามันชินเองดอก ฝึกหัดไปเด้อ เฮ็ดจักบ่ล่ะ ฝึกหัดไปเรื่อยๆ ลี้จะอยู่ในห้องซื่อๆ ก็สิอยากอาย โว้ย นั่นมันยังบ่อยากอายหั่น เห็นบ่ครับ <laughs> เอาละ พอ
สาธุ